ขณะเดียวกันว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราต้องการความปรองดองในการที่อยู่ร่วมกันในปีนี้นะครับไทยเราเป็นประธานอาเซียนทำอย่างไรที่จะให้ความหลากหลายและความมั่นคงประเทศไทยและประเทศไทยครับ
ขอถามภาษาไทยใหญ่หน่อยนะคะ
ครับเชิญ
ก้นหนุ่มใต้เฮาอันอยู่ในเกียงใหม่ในค่ะลองเลยเป็นว่าไหนเลยค่ะ
ครับอันนี้ก็มันเป็นตอนสอนตา พี่น้องใต้คาคนหนุ่มใต้คา ที่เขียนขนาดจะ อ่ากำกาคนหนุ่มใต้ใต้คากูก็ด้านมีคุณปางตาตีด้วยล้อมทัดสางดีล้อมแด่ปันคอสอนคอที่น้ำตาด่วนใต้คานังหือ เงาลายข้าวแห้งปกติมันเป็นเกิดกันแทง มันเฮ็ดให้คนตั้งนำนั่นแต่มีตั้งไม่ใจเดือดไม่กอมคนก็สองสามก่อก็นานแลคนหนุ่มใต้คานั้นตักใจตักใจว่าเข้าคาถึงเฮ็ดลองอันคืออันใจลองอ่านป้ายปีหน้าแลการที่นี้เข้าคานั้นคือถึงตักใจแลสิ่งที่ตามกว่าอย่าไปมองมีกว่าในผาว่ากาผานอันนำเจอ อันถูกอำเนียนนั่นแต่นับย้ำถึงอ่ากลุ่มถึงเจ้าเหลี่ยมหัวค่ำและป้าถึงอานีเป็นขึ้นเมืองเข้าคานั่นถึงเป็นไปเป็นพอลำลองจะได้ที่กันกว่าครับ
ต่อครับถามที่อ่าต้องมีความผักตอนถึงเตได้อ่านข่าวซึ่งหือก็เต็มรายการตอบโต้กันในนั้นหือก็รุนแรงเกิดขึ้นในครับ
ออกครับ ครับพอคนถ่ายข่าวผู้เตรียมข่าว สองฐานะเขาคาคนอ่านข่าวคนดูข่าวนั้นตักจะได้เจอ อ้ออ้วนตัวว่าอ่านเขาคาอ่านเขาคาดูนั่นมันจ่องมานแต่อันตั้งเขาคาติดตัวกันกันตอนนั้นแหละป้อมผู้นั่นเขาอ่านแต่แหละเขาตอบจะเขาถามก่อนตั้งที่เขาคาติดแข่งกว่าที่มันครับ